พบกับneko aum Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะคะ โอเค ไปหยิบปิ้งกัน และตอนนี้นะคะ จะเห็นได้ไหมคะว่าพื้นมันเริ่มหมดเลย มีแต่พวกสัตว์ และตอนนี้ก็ วันนี้นี่เราเพิ่งทำอันนี้มา ติ๊บ หิวน้ำจุงเลย และคือกันนี่ดื่มเลย เมื่อกี้นี้ที่ยังไม่ได้ถ่ายนี่ไปตะลอนทัวร์ ไปเมืองนรกมานะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำเครื่องแค่อันเนี้ย อันนี้นี่เอง เจ็บไหม อันที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้บล็อกออฟอะไรไม่รู้อะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ จิ๊บ จิ๊บ แล้วคุณก็เอาอันนี้ ตึ๊บ อ้าว ไม่ใช่ ตึ๊บ อันนั้นแหละ ตึ๊บ โอเค งั้นเลย แล้วคุณก็ใช้ขวด ตึ๊บ มาอยู่ตรงนี้ ตึ๊บ แล้วก็เป็นนี้ ตึ๊บ ตรงนี้ต่อไป แล้วคุณก็นำเอาอันนี้มาใส่ตรงนี้นะ แล้วก็กลับไป ขวดนี่ประมาณ 7 ขวดนะคะ น้ำหนึ่ง อ้าว ไม่ใช่ ไม่เอา อ้าว อ้าว ไม่ได้ งั้นก็เอาดิบไปกัน อันที่สอง ช่องมีประมาณ 9 โอ้โห เอารัวรัว เนี่ย อาจจะ ไม่เอาน้ำวิเศษ ไหนลองกิน กึบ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  <gasps> อ๋อ ยานี้มอง <laughs> แล้วตาสว่าง เหมือนกินกาแฟ โอ้ หนึ่งซองพอดีเลย นั่น ตึ๊บ และลืมไปอย่างหนึ่ง นี่ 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 ลืมอันนี้ไปได้ไง เปิด แล้วอันนี้ก็ได้น้ำมาแล้วนะท่านผู้ชม ดื่มได้สบายบื๋อ แล้วถ้าคุณอยากใส่มัน ก็ใส่แบบนี้ลงไป ก็ลำบากอยู่นิดหน่อย ติ๊ด เหมือนกันดิ นะคะท่านผู้ชม รู้สึกว่า <laughs> สายมันเร็วไปหน่อย โอ้ย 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 มึนหัว อุ๊ย มีพวกซอมบี้ ต้องกำจัดมันหน่อยแหละ ขอใช้นี่สมุดนี่หน่อย ขอใช้นี่หน่อยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ดาบมา เอา มีดาบสองอัน อันนี้อาจจะ โอ้ย หนึ่ง ไอ้ตึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วเรา ย่า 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 อันสอง อันสาม อันสี่ อันห้า อันหก อันเจ็ด โอเค เฮ้ย เฮ้ย มาบุกบ้านเราทำไม เจ้าซอมบี้ แหม ปึ๊บ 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 เล่นกับใครมาเล่น มาเล่นกับ neko aum Channel อย่า อาจจะ เอา ยังไม่ได้นี่ เอา เอา เออ ย่า ย่า 3 N 4 N 5 N 6 N 7 N 10 N 11 N 12 อุ้ยมัม เอ้ยไม่ใช่มัมมี่ ยาซอมบี้ ทุกคนลองสังเกต <laughs> มันเหมือนตัวอะไรนะ อ้าวเฮ้ย อุ๊ย 6 5 <laughs> นี่ เป็นไง เหมือนไอ้ตัวไหนนะ ไอ้ตัวเนี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> เฮ้ย ไป อยากไปนอน อย่า ดึบดึบดึบ โอ๊ย โอ๊ย ไม่อยากฆ่ามันเลย ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย เพราะว่าเสียงมาจากข้างบ้าน บางครั้งก็จะได้เสียงหมาเห่าไปวันๆ ซึ่งไม่มีความรู้อะไรเลยสาระทั้งเพนะคะท่านผู้ชม เย้ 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 จื๊บ ปะดึบ ปะดึบ งั้นก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ วู้ฮู้ เนี่ย รักทุกคนนะ